สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เป็น EP ที่2นะคะเป็นตอนที่2นะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะในเรื่องของคำตอบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคุณครูได้พูดไว้แล้วนะคะว่าอสมการนะคะแบ่งออกเป็นทั้งหมด2แบบ นั่นก็คือแบบที่เป็นอสมการที่มีตัวแปรกับอสมการที่มันไม่มีตัวแปรนะคะสำหรับอสมการที่มันไม่มีตัวแปรนะคะเราจะหาคำตอบของอสมการยังไงนะคะเราจะหาตัวมาแทนตัวนั้นยังไงนะคะนี่หัวข้อนี้นะคะนั่นก็คือคำตอบ ของอสมการนะคะเราจะหาคำตอบของอสมการได้ยังไงนั่นก็คือนะคะคำตอบของอสมการน่ะคือจำนวนที่แทนนะคะ ตัวแปรในอสมการแล้วทำให้อสมการเป็นจริงนะคะ ฟังมาอีกรอบนะคำตอบของอสมการนะคะคือจำนวนที่แทนลงไปในตัวแปรนะคะแล้วทำให้อสมการเป็นจริงนะคะทีนี้ถามว่าอสมการเนี่ย คำตอบมันมีหลายแบบไหมมันมีกี่ลักษณะนะคะมันมีทั้งหมดนะคะ3ลักษณะค่ะ นะคะลักษณะแรกนะคะเป็น ลักษณะแรกนะคะเป็นอสมการที่มีจำนวนจริงบางจำนวนเป็นคำตอบทุกคน แค่บางจำนวนนะคะแบบที่2ลักษณะที่2นะคะคืออสมการที่มีจำนวนจริงมีทุกจำนวนเลยนะคะที่เป็นคำตอบนะคะมีทุกจำนวนเลยนะคะและลักษณะที่3นะคะก็คือสมการที่ไม่มีจำนวนจริงใดเลยที่เป็นคำตอบนะคะทุกคนเห็นคำว่าจำนวนจริงไหม จำนวนจริงจำนวนจริงจำนวนจริง แปลว่าตั้งแต่นี้ไปนะคะตัวแปรที่พวกเราเห็นอย่างเช่น ตัวอย่างที่1ถึงตัวอย่างที่3อย่างเงี้ย เขาไม่ได้กำหนดขอบเขตว่าตัวแปรน่ะเป็นจำนวนอะไรนะคะให้เรารู้ให้เราเข้าใจตรงกันเลยนะคะว่าตัวแปรนะคะที่เราจะเห็นโดยที่เขาไม่ได้กำหนดอันเนี้ยมันคือจำนวนจริงนะคะที่ทุกคนได้เรียนมาแล้วตอนม.2 เนาะ นะคะจำนวนจริงคือจำนวนที่แบ่งออกเป็น2จำนวนคือตรรกยะกับอตรรกยะพูดง่ายๆก็คือในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ยทุกจำนวนที่เราเจอนะคะ เป็นจำนวนจริงหมดเลยนะโอเคไหม ทีนี้มาดูนะว่าตัวอย่าง3ตัวอย่างที่คุณครูให้มาเนี่ย เราลองมาหาคำตอบของมันนะคะยกตัวอย่างเช่นข้อที่1นะคะจงหาคำตอบของอสมการนี่ x เครื่องหมายนี้อ่านว่ายังไงคะ มากกว่าหรือเท่ากับนะคะมากกว่าหรือเท่ากับ -5 นะคะ ถ้าเราลองแทนค่านะคะถ้าเราลองไปแทนค่าตัว x ตัวนี้นะคะ ทุกตัวเลยนะคะ ที่มันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ -5 นะคะจะเป็นจริงนะคะดังนั้นเราสามารถตอบได้เลยนะคะข้อนี้ตอบได้เลย นี่ข้อนี้ตอบได้เลยนะคะหาตัวมาแทนนั่นก็คือ จำนวนจริงนะคะ จำนวนจริงบอกว่าจำนวนจริงก่อนนะคะจำนวนจริงทุกจำนวนเลย ทุกจำนวน แล้วก็ใส่เงื่อนไขไปว่าที่มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ -5 นะคะ มากกว่าหรือ เท่ากับ -5 ค่ะ นี่ สำหรับ ตัวอย่างที่1นะคะ นี่คือการลองแทนค่านะคะ โอเคไหมทีนี้มาดูข้อที่2นะคะ จงหาคำตอบของอสมการ a ไม่เท่ากับ13นะคะ เราก็ลองแทนค่าไปนะคะเราลองแทนค่าไปเราจะเห็นว่ามีจำนวนจริงจำนวนจริงเขียนไว้ก่อนเลยจำนวนจริงนะคะ จำนวนจริงทุกจำนวน ทุกจำนวน ถ้าเจอเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะแปลว่ามันยกเว้นค่ะ ยกเว้นเท่าไหร่คะยกเว้น13จบค่ะ แค่นี้ ง่ายๆนะคะโอเคไหมต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างที่3ค่ะตัวอย่างที่3นะคะจงหาคำตอบของอสมการนี้ขึ้นมา m บวก3มากกว่า m บวก9ทุกคนลองแทนค่าดูนะถ้าสมมุติคุณครูให้อันนี้คุณครูขอโทษนะคะคุณครูให้ m เป็น1 1บวก3มากกว่า1บวก9จะเห็นว่านี้เป็น4อันนี้เป็น10เป็นอสมการที่ไม่จริงนะคะ ดังนั้น ถึงแม้ว่าเราจะลองแทนค่าอะไรลงไปก็ตามเป็น m ตัวนี้ลงไปก็ตามมันจะไม่สามารถที่จะทำให้อสมการนี้น่ะเป็นจริงได้ดังนั้นข้อนี้ไม่มีคำตอบนะคะตอบนะคะตอบ นี่เราก็ใช้ว่าไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบนะคะ ไม่มี จำนวน จริงใดเลยนะคะ เป็นคำตอบ นี่ลองไปแทนดูนะคะจะเห็นว่าไม่มีจำนวนจริงใดเลยนะคะ ทีนี้ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะนักเรียนสงสัยว่าครูแล้วถ้าสมมุติว่าอสมการที่มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนยกตัวอย่างเช่น 2x บวก9หารด้วย3อย่างเงี้ย มากกว่าหรือเท่ากับ10อย่างเงี้ยคุณครูแบบเนี้ยนะคะจะแทนค่ายังไงนะคะจะแทนค่ายังไงซึ่งถ้าเราเจออสมการที่มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนแบบเนี้ยเราจะไม่ใช้วิธีการ เราจะไม่ใช้วิธีการของการแทนค่านะคะเราจะใช้วิธีการแก้อสมการนะคะแก้อสมการเพื่อที่จะหาคำตอบนะคะเดี๋ยวครูจะสอนในคลิปถัดไปนะคะโอเคเนาะ นี้ทุกคนมาดูหน้าถัดไปก่อนนะคะดูหน้าถัดไปก่อนนี่ ทีนี้ หน้านี้นะคะเป็นการหาคำตอบของอสมการเหมือนเดิมนี่เป็นคำตอบของอสมการ นอกจากอสมการนะคะที่เราเขียนให้อยู่ในรูปของนี่คำตอบของมันที่เราเขียนให้อยู่ในรูปของการบรรยายแบบนี้นะคะเห็นไหม เราสามารถนำสิ่งที่เราบรรยายเมื่อกี้มาเขียนให้อยู่ในรูปของเส้นจำนวนได้นะคะนั่นก็คือการเราสามารถนำเอาเนี่ยมาแสดงกราฟบนเส้นจำนวนนะคะ แสดงจำนวนจริงที่เป็นคำตอบมาดูกันว่าเราจะแสดงยังไงนะคะอย่างเช่นนะคะ ถ้า x มากกว่า a นะคะทุกคนเดี๋ยวคุณครูขอทบทวนก่อนนะเส้นที่พวกเราเห็นในที่นี้เขาเรียกว่าเส้นจำนวนนะคะเส้นจำนวนโอเคไหมเส้นจำนวนของเราจำได้ไหมเรียนแต่ม.1 แล้วนะคะจะมีหัวลูกศร2หัวอย่าลืมหัวลูกศรเด็ดขาดนะคะเพราะว่ามันแสดงให้เห็นว่า มันตัวเลขอ่ะมันจะไปเรื่อยๆมันจะไปเรื่อยๆนะคะโอเคไหมไม่มีที่สิ้นสุดนะทีนี้ x ที่พวกเราเห็นตอนนี้นะคะ x ที่พวกเราเห็นตอนนี้คือตัวแปร นะคะ x คือตัวแปรเดี๋ยวคุณครูขอเขียนไว้ให้นะ x คือตัวแปร ส่วน a เนี่ยคุณครูให้เป็น ให้นะคะนี่ให้ a เป็นจำนวนจริงแล้วกันจำนวนจริง นี่ โอเคนะ คือเราจะให้ x เนี่ยเป็นตัวแปรนะคะคือตัวที่ไม่ทราบค่านะคะส่วน a เนี่ยเป็นจำนวนจริงคือเป็นตัวเลขนั่นเองที่เราทราบค่ามาแล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าคำตอบของอสมการนี้นะคะคือ x มากกว่า a ถ้าสมมุติว่า x มันมากกว่า a อย่างนี้นะคะถ้ามัน x มันมากกว่า a ถ้ามากกว่าเฉยๆนะคะไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเขียนวงกลมโปร่งๆไว้แบบนี้นะคะ ต้องมีแบบโปร่งๆแบบนี้นะทีนี้มากกว่านะคะมากกว่าจะไปทางขวาทุกคนมากกว่าจะไปทางขวายังไงทุกคนก็ลากเลยค่ะลากไปนี่แบบนี้ โอเคไหมมันคือจำนวนจริงนะคะมันหมายความว่า จำนวนจริงที่มัน มากกว่า a นะคะแต่ไม่ได้นับ a นะไม่ได้เท่ากับ a ก็คือมันไม่นับ a มากกว่าไปฝั่งขวานี่เราก็ นำตั้งแต่ตรงนี้นะคะ นี่ตั้งแต่ตรงนี้เลยนี่ช่องนี้ ตั้งแต่ a เป็นต้นไปนะคะตั้งแต่ a เป็นต้นไปไปฝั่งขวานะคะต่อมาถ้าสมมุติว่าอสมการแบบนี้ก็คือ x น้อยกว่า a ทุกคนถ้ามันไม่มีเครื่องหมายเท่ากับมันไม่นับ a ทุกคนเขียนวงกลมไว้ตรง a ก่อนค่ะอันดับแรกเขียนกลมๆไว้ตรง a น้อยกว่าไปฝั่งซ้ายนะคะน้อยกว่าไปฝั่งซ้ายนี่ลากเลยค่ะ แบบนี้น้อยกว่าไปฝั่งซ้ายนะคะอันนี้หมายความว่ายังไงก็คือจำนวนจริงทุกจำนวน ที่น้อยกว่าอะไรคะน้อยกว่า a นี่น้อยกว่า a จำนวนจริงทุกจำนวนเลยที่มีค่าน้อยกว่า a แต่ไม่นับ a นะคะก็เลยโปร่งไว้นะคะทีนี้มาดูอันนี้นะคะต่อไป x มากกว่าหรือเท่ากับ a นะคะ เขียนวงกลมไว้ตรงที่ a ก่อนนะคะ แต่ทีนี้ทุกคนสังเกตนะ มันมีเครื่องหมายเท่ากับด้วย แปลว่ามันเริ่มต้นที่ a แปลว่าเราจะนับ a ด้วย ใส่ทึบไว้ แปลว่านับ a ด้วย มากกว่าไปฝั่งไหนคะ มากกว่าไปฝั่งขวา ลากไปเลยค่ะ นี่ แปลว่าจำนวนจริงเนี่ยเรานับเริ่มต้นตั้งแต่ a เลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ต่อไป x น้อยกว่าหรือเท่ากับ a เหมือนเดิมนะคะ โปร่งไว้ที่ตรง a เหมือนเดิมนะคะ ทึบไว้ตรงที่ a นะคะ ทึบไว้ตรงที่ a นะคะ ทึบเพราะว่ามันนับ a ด้วย น้อยกว่าก็ไปฝั่งไหนคะ ไปฝั่งซ้ายนะคะ ลากเลยทุกคน นี่ลากแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่นี่ลากแบบนี้เลย คุณครูใส่สีแดงไว้ให้เห็นเฉยๆนะคะ ว่าเราจะเอาจำนวนทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะ ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ a นะคะ เวลาเราเขียนเส้นจำนวนเราไม่จำเป็นต้องเขียนเส้นสีแดงเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ ลบออกก็ได้ ครูแรงเงาไว้เห็นเฉยๆนะคะ ต่อไปอันนี้ แบบนี้หมายความว่ายังไงคะคุณครูนี่เห็นไหมแบบนี้เราจะสับสน มันหมายความว่าจำนวนจริงทุกจำนวนนะคะ ที่มีค่ามากกว่าลบ a นะคะ และนะคะใช้คำว่าและน้อยกว่าหรือเท่ากับ a นะคะ ในเส้นจำนวนของเรามีแค่ a นะคะมีแค่ a คือมีตรงนี้ใส่ลบ a เข้าไปด้วยนะคะ คุณครูขอใส่ไว้ตรงนี้แล้วกันลบ a เอาเป็นสีดำแล้วกันนะคะ ลบ a แบบนี้ อ่ะทีนี้ก็ใส่ทุกคนดูนี่นะ เงื่อนไขแรก x นะคะ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ a x น้อยกว่าหรือเท่ากับ a ทึบใช่ไหม นี่เราไปฝั่งไหนคะ ไปฝั่งซ้ายนะคะ เพราะว่ามันน้อยกว่า ลากไปเลย ลากไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพาทำต่อไปนะคะ เงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ x นะคะ x ปากอ้ามาทาง x นะ ปากอ้ามาทาง x แปลว่า x มากกว่าหรือเท่ากับลบ a ทุกคน x มากกว่าหรือเท่ากับลบ a ถ้าเขียนให้ชัดเจนตรงนี้มันคือ เดี๋ยวนะ จะเขียนให้ดูนะ ให้มันเห็นภาพชัดเจน ตรงนี้มันคือ x มากกว่าลบ a และ x น้อยกว่า a แบบนี้นะคะ ก็นี่เนาะ x มากกว่าลบ a นะคะ ก็ตรงนี้ นี่ลบ a มากกว่าใช่ไหมก็เป็นโปร่งนะคะ โปร่งก็คืออะไร มากกว่าก็ไปฝั่งไหนคะ ไปฝั่งขวา นี่ไปฝั่งขวา ทุกคนดูนี่นะ เดี๋ยวนะ จะเห็นว่านะคะ เราใช้คำว่าและ แปลว่าเราต้องเอาทั้งสองช่วงนี้นะคะ มาเขาเรียกว่าอะไร ถ้าสมมุติว่าอยู่ม.4 เขาก็เรียกว่า intersect กันเนาะ แต่เรายังไม่เรียนถึงนะคะ ก็หมายถึงว่ามาเชื่อมโยงกัน เอาส่วนที่มันเหมือนกันแล้วกันเอาส่วนที่มันเหมือนกัน นี่ส่วนที่มันเหมือนกันก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลย นี่ ตรงนี้นะคะ แปลว่าเราจะได้โปร่งตรงนี้ แล้วก็ทึบตรงนี้ แล้วก็ลากเชื่อมกันเลยนะคะ ทีนี้ก็เดี๋ยวขอลบตรงนี้แล้วกัน ลากเขียนใหม่นะคะ อันนี้เป็นลบ a นะคะ นี่ก็จะได้โปร่งตรงนี้ ทึบตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติเหรอ ครูมีวิธีการคิดลัดไหมนะคะเมื่อกี้คุณครูบอกที่ไปที่มานะคะ ของการได้เส้นแบบนี้ มีนะคะ ทุกคนสังเกตนะ ถ้าฝั่งซ้ายตรงนี้มันเป็นลบ a หนูก็เขียนลบ a ไว้ ฝั่งขวาตรงนี้เป็น a หนูก็เขียน a ไว้ ทีนี้มันน้อยกว่าใช่ไหม ดู แต่มันไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ ตรงนี้เป็นโป่ง อันนี้มีเครื่องหมายเท่ากับ แปลว่าอันนี้ทึบ อย่างเงี้ยนะคะ พวกเราก็ลองสังเกตดูนะคะ ครูก็จะสอนทางวิธีเต็มแล้วก็วิธีลัดนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ข้อที่ต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วก็คือเงื่อนไขก็คือคำตอบก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนนะคะ ที่ไม่ใช่ a นั่นก็คือ x ไม่เท่ากับ a แปลว่าเอาทุกตัวเลยยกเว้น a ก็โปร่งที่ a แล้วก็ไปทางขวา และก็ไปทางซ้าย นี่เอาหมดเลย นี่เอาหมดเลย เอาหมดเลย ยกเว้น a นะ นี่คือการเขียนคำตอบนะคะ ลงบนเส้นจำนวนนะ ทีนี้ทุกคนเปิดไปหน้าถัดไปค่ะ ลองมาฝึกทำแบบฝึกหัด 1.2 ข้อที่ 1 ดูนะคะ